น้อมบังคมก้มกราบสดุดี องค์มหาราชินีของปวงข้า ทรงอุทิศพระองค์เนิ่นนานมา ให้ประชาเปี่ยมสุขทุกคืนวัน เป็นมิ่งมิตรเคียงข้างผู้ทรงธรรม เป็นผู้นำศิลป์ไทยโลกกล่าวขวัญ อนุรักษ์ความหลากหลายมวลพืชพันธุ์ พยาบาลการทหารทรงค้ำจุน การเกษตรให้พึ่งพาตนเองได้ ชลประทานทั่วไทยทรงเกื้อหนุน เหล่าพสกน้อมรำลึกพระการุณ ขอพระชนมายุยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสุรางคณาวายุภาพ ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ องค์การมหาชน กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ องค์การมหาชน